พระขุนแผน กรุวัดบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรี พระขุนแผน กรุวัดบ้านกร่าง เป็นพระกรุที่มีชื่อเสียง อันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นพระกรุโบราณที่มีอายุการสร้างมาหลายร้อยปี มีความงดงามทางพุทธศิลปะ และทรงพุทธคุณเป็นเลิศ จัดเป็นพระยอดนิยม ชั้นแนวหน้าของวงการเลยทีเดียว พระขุนแผน กรุวัดบ้านกร่าง มีแตกกรุจากเจดีย์หลังพระวิหารเก่า ที่ชำรุดทรุดโทรม ในบริเวณวัดบ้านกร่าง เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เล่ากันว่า ตอนที่แตกกรุออกมาใหม่ๆนั้น พระวัดบ้านกร่าง ยังไม่มีมูลค่าและความนิยม จนเมื่อมีการสืบค้นประวัติ ความเป็นมา และผู้บูชาปรากฏในพุทธคุณเป็นเลิศ จึงกลายเป็นที่นิยม และแสวงหาสืบมา พระส่วนใหญ่ จะเป็นพระตระกูลขุนแผน พิมพ์ต่างๆ มีจำนวนมากมายนับหมื่นองค์ และเป็นเนื้อเดียวกันหมดคือ เนื้อดินเผาผสมว่านและเกสรดอกไม้นานาชนิด มีทั้งชนิดเนื้อดินหยาบ และเนื้อดินละเอียด ที่ดูแล้วว่าเป็นเนื้อดินละเอียด ก็ยังหยาบกว่าพระเนื้อดินของกรุอื่นๆ แต่โดยส่วนใหญ่ จะเป็นประเภทเนื้อดินหยาบ ที่มีส่วนผสมของกรวดทรายมาก และมีโพรงอากาศ สำหรับสีสันวรรณะ เป็นเหมือนพระเนื้อดินเผาทั่วไป มีทั้งสีแดง สีพิกุล สีเขียว และสีดำ ตามความอ่อนแก่ของความร้อนในขณะเผาไฟ เมื่อพระแตกกรุขึ้นมา ก็ได้มีผู้แยกแบบแยกพิมพ์ต่างๆ ตามความแตกต่างของพุทธลักษณะ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า สามสิบ พิมพ์ขึ้นไป มีทั้งปางสมาธิ และปางมารวิชัย ที่นับว่าเป็นพระยอดนิยม ในอันดับต้นๆของจังหวัดก็คือ พระขุนแผน พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ และพระขุนแผน พิมพ์ทรงพลใหญ่ นอกจากนี้ยังมี พระขุนแผน พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกเล็ก พระขุนแผน พิมพ์ทรงพลเล็ก พระขุนแผน พิมพ์แขนอ่อน พระพลายเดี่ยว พิมพ์หน้าเทวดา พระพลายเดี่ยว พิมพ์หน้าฤาษี พระพลายคู่ พิมพ์อกครุฑ และพระพลายคู่ พิมพ์หน้ากลมเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่มีพุทธคุณเป็นเลิศ มีความงดงาม และเป็นที่นิยม ในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่อง ลดลั่นกันไป มีพุทธคุณสูงส่ง ทางด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ